วิธีการใช้น้ำปรับสมดุลร่างกาย เพื่อคลายความร้อน หลังจากการหลอมรวม หนึ่งคือการสร้างจินตนาการว่าเราอยู่ในน้ำ ในสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่มีน้ำเป็นสีทอง อุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามินเกลือแร่ที่สำคัญกับร่างกายมนุษย์ บนศีรษะเรามีสายน้ำสีทองไหลรินมาอาบรดเส้นผม ดวงตาและใบหน้า สายน้ำนี้ไหลผ่านไป ผ่านทุกอวัยวะในร่างกายตั้งแต่ศีรษะ ผม ไหลเข้าไปในเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย ไหลผ่านเซลล์ใด เซลล์นั้นก็เป็นเซลล์ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ เซลล์นั้นเป็นเซลล์ที่สวยงาม เซลล์นั้นเป็นจากเซลล์ที่แห้งแล้งเหี่ยวเฉา ก็เป็นเซลล์ที่สดชื่นกระชุ่มกระชวย อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่จากธรรมชาติ ไหลผ่านกระดูก กระดูกก็เต็มไปด้วยแคลเซียมที่สมบูรณ์ เต็มไปด้วยคอลลาเจนที่สมบูรณ์ ไหลผ่านดวงตา ดวงตาคู่นั้นก็เป็นดวงตาที่มองใกล้เห็นชัดเจน มองไกลเห็นชัดเจน ไหลผ่านเส้นผมก็เป็นเส้นผมที่ดกดำและสวยงาม ไหลผ่านใบหน้าก็กลายเป็นใบหน้าที่อ่อนเยาว์ของสาวอายุสิบแปดปี ไหลผ่านไปทุกอวัยวะ อวัยวะนั้นก็เป็นอวัยอวัยวะที่สมบูรณ์และแข็งแรงไปทั่วร่างกาย ทุกเซลล์อ่อนเยาว์ ทุกเซลล์อุดมสมบูรณ์ ทุกเซลล์เป็นเซลล์แห่งความรัก ทุกเซลล์เป็นเซลล์ของพระเจ้า ทุกเซลล์เป็นเซลล์ของความสุข ทุกเซลล์เป็นเซลล์ที่สร้างความสุข ทุกเซลล์เป็นเซลล์ที่มีความสุข ทุกเซลล์เป็นเซลล์ที่กระชุ่มกระชวย ทุกเซลล์เป็นเซลล์ที่มีพลังงาน ทุกเซลล์มีพลังงานในการขับสารพิษ ร่างกายของฉันอ่อนเยาว์ หุ่นของฉันสวยงาม น้ำเสียงของฉันไพเราะกังวาน ผิวพรรณของฉันอิ่มเอิบเป็นสีชมพูผุดผ่องอ่อนเยาว์ ฉันสวยงามดุจเทพธิดาและเทพบุตร